สวัสดีครับ ผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตโครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองหนองคายนะครับ ในตอนที่ 1 นะครับ มูลค่าโครงการอยู่ที่ 1,544 ล้านนะครับ ก็จะรับผิดชอบในส่วนของการก่อสร้างทางยกระดับนะครับ จุดกลับรถ ไฟส่องสว่าง ระบบระบายน้ำนะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็จะดูแลเกี่ยวกับโครงสร้างของทางสะพานเกือบทั้งหมดนะครับ นี่คือการก่อสร้างในส่วนของตอนที่ 1 คาดการณ์ว่าจะเสร็จในปีพ.ศ. 2566 ด้านนี้ก็จะมองไปทางสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ รถไฟขบวน 75 กรุงเทพหนองคายกำลังจะผ่านเข้ามานะครับ ซึ่งในอนาคตก็จะมีการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ขอนแก่นหนองคายนะครับ ผ่านจุดนี้นะครับ ซึ่งจะเริ่มประมูลโครงการในต้นปีของพ.ศ. 2565 ซึ่งจะสร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2569 ครับ ครับบางส่วนของสะพานก็มีการสร้างทางข้ามทางรถไฟไปแล้วครับ บางส่วนก็ใกล้จะอยู่ในจุดของการก่อสร้างแล้วนะครับในส่วนของตอนที่ 2 นะครับ วงเงิน 670 ล้านนะครับ ก็จะสร้างทางเลี่ยงเมือง 247 นะครับ ซึ่งจะมุ่งมาจากสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ยกระดับข้ามผ่านถนน 233 นะครับ เข้าตัวเมืองหนองคายบริเวณนี้นะครับ ไปด้านขวามือนะครับ ผ่านตำบลโพชัยนะครับตำบลวัดธาตุตำบลหาดคำนะครับ ไปบรรจบกับถนนหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ชยางกูล ซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะมุ่งไปสุดที่อุบลราชธานีนะครับ ซึ่งคาดการจะเสร็จในปีพ.ศ. 2565 นะครับ เดี๋ยวถ้ามียังไงผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับโครงการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองนะครับ วันนี้สวัสดีครับ